คนแบบไหนที่จะทำออนไลน์แล้วไม่ประสบความสำเร็จล่ะคะครูสรุปมาให้เป็นคน3ประเภทแล้วกันนะคะ ประเภทที่1นะคะนั่นก็คือคนที่ใช้คำว่าลองทำนะคะมีหลายคนเลยตอนนี้ที่อยากจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์แล้วก็ลองทำดูเผื่อจะประสบความสำเร็จเผื่อฟลุกถูกไหมคะแต่ครูจะบอกให้นะว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรบังเอิญมันไม่มีอะไรฟลุกหรอกนะคะครูยกตัวอย่างนะสมมติถ้าคุณเป็นนักกีฬาเนี่ยแล้วคุณก็ลองไปวิ่งมาราธอนดูเผื่อจะได้เหรียญคุณคิดว่าคุณจะได้เหรียญไหมคะคุณจะได้ถ้วยรางวัลไหมไม่หรอก เพราะในความเป็นจริงมันมีคนที่ตั้งใจแล้วอยากจะได้เหรียญอยากจะชนะคนเหล่านั้นเนี่ยเขาจะมุ่งมั่นตั้งใจจะวิ่งจะซ้อมจะทำแบบมุ่งมั่นและความสำเร็จมันก็จะกลายเป็นของเขาไงดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะจงอย่าลองทำแต่คุณต้องตั้งใจคุณต้องทุ่มกับมัน ถ้าคุณทุ่มกับมันเนี่ยความสำเร็จมันก็จะกลายเป็นเรื่องแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าลองค่ะแต่จงตั้งใจทำและความสำเร็จจะเป็นของคุณส่วนข้อที่2นะคะก็คือคนที่ทำออนไลน์แบบไม่รู้นะคะครูบอกเลยนะว่ามีหลายคนที่ตั้งใจก็จริงนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเห็นการทำออนไลน์อ๋อเขาขายของออนไลน์เหรอเขาต้องพูดหน้ากล้องเหรอเขาต้องลงแคปชั่นลงภาพลงไลฟ์เหรอแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าวิธีการอะไรที่มัน work ช่องทางไหนแพลตฟอร์มไหนที่เขาใช้กันเขาต้องพูดยังไงถึงจะดึงดูดคนได้ คุณจะไม่ประสบความสำเร็จเลยเพราะถ้าเกิดว่าคุณทำแบบไม่รู้นะสุดท้ายเนี่ยระยะเวลาที่คุณจะต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆเนี่ยมันเริ่มเข้ามา คุณจะเลิกมันได้ง่ายมากเพราะว่าอะไรเพราะคุณจะตัดสินทันทีว่าเฮ้ยมันคงไม่ใช่ทางของฉันฉันคงไม่สามารถทำมันประสบความสำเร็จได้หรอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณแค่ไม่รู้เท่านั้นเองว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำยังไงหน้าที่ของคุณคือทำยังไงนะให้ฉันรู้จริงในการประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์คุณต้องหาความรู้ความรู้ฟรีๆมีเยอะแยะความรู้ที่คุณจะต้องจ่ายตังค์ไปเรียนคอร์สก็มีเยอะแยะด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือทำให้ตัวเองรู้ให้ได้ว่าคนที่สำเร็จบนโลกออนไลน์เขารู้อะไรบ้างเพราะความรู้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จค่ะส่วนข้อที่3นะคะนั่นก็คือคนที่ไม่พัฒนาตัวเองคนที่ไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยก็คือคุณอาจจะรู้แล้วว่าทำยังไงนะให้ประสบความสำเร็จทำยังไงนะให้ดังไวแต่ครูจะบอกว่าในสิ่งที่มันเป็นออนไลน์เนี่ยโลกมันหมุนไวมากถ้าคุณอยู่กับที่คุณไม่พัฒนาเนี่ยคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเหมือน ถ้าคุณรู้ว่าเฮ้ยทำ Facebook เนี่ยทำเพจเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะมันจะขายดีนะแต่ถ้าคุณไม่รู้ไม่พัฒนาตัวเองว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ในเพจแล้วนะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วเหมือนสมัยก่อนแต่มันมีแพลตฟอร์มอื่นๆนะอย่างเช่น TikTok เนี่ยซึ่งกำลังมาแรงมากๆเลยที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเร็วแจ้งเกิดได้ง่ายดังได้ง่ายแล้วก็ขายได้ง่ายด้วยถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเองไม่เปิดหูเปิดตาไม่รู้เลยว่าเขาใช้แอปอะไรกันแล้วเนี่ยความสำเร็จมันจะเป็นของคุณได้ไงมันก็จะเป็นของคนที่เปิดหูเปิดตาและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์เอา3ข้อที่ครูบอกเนี่ยไปคิดดูนะคะว่าคุณอยู่ในกลุ่มคนประเภทไหน แล้วพัฒนาตัวเองขึ้นมาและทำตัวเองให้เก่งขึ้นมาแล้วความสำเร็จมันก็จะกลายเป็นของคุณค่ะครูก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะส่วนใครที่อยากจะปรึกษาครูอยากจะให้ครูเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าอาจจะเป็นมือใหม่ในการที่จะทำออนไลน์เลยเนี่ยครูก็มีคอร์สออนไลน์หลายคอร์สเลยนะคะที่จะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วได้ถ้าคุณสนใจคอร์สออนไลน์ต่างๆหรือว่าอยากที่จะมาปรึกษาครูเป็นการส่วนตัวอยากที่จะให้ครูเนี่ยช่วยคุณให้ประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดนะคะก็พิมพ์สนใจไว้ใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อคุณกลับไปแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณค่ะ Kruchulee เป็นกำลังใจให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ